ดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องอุ๋ย Cappuccino นะคะสำหรับวันนี้ก็มีฮานอยมาฝากกันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลฮานอยเมื่อวานกันเลยนะคะวันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะออกอะไรกันบ้าง ฮานอยพิเศษนะคะเพื่อนๆออกเบิ้ลมาจริงๆค่ะพิเศษสองเก้าเก้ากับสองศูนย์แอดฟันอะไรคะฟันสองนะคะแต่ตัวที่แอดจับคู่ให้มันไม่มานะคะเพื่อนๆมันมาตัวนี้นี่ เก้าเก้านี่สอง สองเก้า เก้านี่เพื่อนๆสองมาจริงๆนะคะแต่ว่าเป็นสองศูนย์นะแล้วก็สองเก้าเก้านะคะเบิ้ลมานะคะใครได้เบิ้ลบ้างเมื่อวานนี้ สำหรับฮานอยธรรมดามันมาเจ็ด หกเก้ากับหนึ่งหกนะเพื่อนๆแทนที่มันจะมาเจ็ดให้มันก็ไม่มานะคะ มันไปเจ็ดหกเก้านี่เพื่อนๆดูเจ็ดหก แล้วก็มานี่เลยเก้าเจ็ดหก เก้ามันจะมาเจ็ดหกให้เราหน่อยมันก็ไม่มาเนาะ มันมาเจ็ดหกเก้ากับหนึ่งหกนะเพื่อนๆอืม ตัวนี้เสียดายอยู่นะคะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ มาดูกันต่อ วี ไอ พี มาสองศูนย์อีกนะคะเพื่อนๆฮานอยทุกวันนี้ออกได้แบบ เฮ้อมากเลยนะคะเพื่อนๆ หกมันมาหกสองศูนย์กับหนึ่งสามนะคะเพื่อนๆมาหนึ่งสามนะคะ ถ้าแอดจับจับหนึ่งให้มันก็คงจะมาได้อยู่นะพอดีแอดจับให้เป็นเจ็ดเนาะเพื่อนๆเนาะเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะแอดต้องขออภัยด้วยเนาะสำหรับคนที่ได้แอดก็ดีใจด้วยนะถ้าใครได้เงินแล้วก็ไปแบ่งไปทำบุญกันบ้างนะคะงวดหน้าจะได้ถูกกันอีกเยอะๆเนาะ สำหรับวันนี้แอดก็มีฮานอยประจำวันที่สิบสี่มาฝากกันเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีตัวไหนบ้างเนาะไปกันเลยค่ะเลยสำหรับฮานอยประจำวันที่สิบสี่วันนี้แอดแยกให้เป็นสามนอยเลยนะคะ วันนี้แอดฟันหนึ่งกับสองนะคะมาดูฮานอยพิเศษแอดให้เด่นหนึ่งกับสองนะคะเดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้เลยนะคะ สำหรับหนึ่งนะคะก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สอง สองสอง สองห้า สองเจ็ด เพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆระวัง เลขพี่น้องยังไม่มานะครับกรุณาติดตามตอนต่อไปนะหนึ่งสองจะมาหรือเปล่าวันนี้ หนึ่งสอง สองสามสามสอง สามสี่ประมาณนี้นะจ๊ะกันเจ็ดเจ็ด กับเจ็ดห้านะจ๊ะ ต่อไปเป็น ฮานอยธรรมดา ฮานอยธรรมดาแอดฟัน หนึ่งเด่นหนึ่งกับเก้านะคะ เดี๋ยวแอดจับคู่ให้นะคะฮานอยธรรมดาหนึ่งก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้าวันนี้มาไวไปไวนะเพื่อนๆ แอดมีภารกิจต่อ ส่วนเก้ามีเก้าสาม เก้าห้า เก้าเก้ากันเก้าเจ็ด กับห้าแปดนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะฮานอยธรรมดา สำหรับ ต่อไปฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี แอดให้ เด่นศูนย์ ศูนย์กับแปดนะเพื่อนๆ ศูนย์กับแปด แอดจับคู่ให้เป็น ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด แปดก็จะมี แปดสอง แปดสี่ แปดแปดวันนี้เบิ้ลจะมาอีกอยู่ติเพื่อนๆ กันสี่สอง สี่สอง สามสี่ สามสองนะคะเพื่อนๆก็จะมีประมาณนี้นะคะส่วนแอดชอบส่วนตัว แอดชอบ ชอบส่วนตัวก็จะมี หนึ่งสอง ชอบส่วนตัว แอดชอบ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เจ็ดห้า สามสอง สามสี่ เนี่ยแอดชอบประมาณนี้นะคะ สำหรับฮานอยวันนี้แอดแยกให้เลยนะคะสามนอยถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะดูคลิปให้จบอย่าลืมกดติดตามให้แอดด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้ แอดต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวตอนเย็นเรามาลุ้นพร้อมกันนะคะสำหรับฮานอยวันที่สิบสี่ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมเฮงๆปังๆนะคะจับตัวไหนก็ได้ตัวนั้นรวยๆปังๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ได้เงินกันทุกคนเลยสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ